สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ชายาก็อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ก็อยู่ที่ดอยอ่างขาง มาที่สวนสตรอเบอรี่นะคะนี่ อันนี้คือสตรอเบอรี่ที่เขาส่งออกไปทำแยมนะคะทุกคน
ไหนดูซิมีลูกมั้งไหมอะไหนมาพาชมลูกหน่อยซิ
นี่ไง นี่ลูก แล้วก็ติดลูกด้วยดูสิลูกใหญ่ๆ
อ่ะนี่ อ่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ เออ นี่มันเป็นพันพันไร่เลยค่ะทุกคน นี่นี่นี่
ดอกน่ารักมากเลยอ่ะดอกสีขาวแล้วก็อันนี้คือติดลูกแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เออยังน้อยๆอยู่
อ่ะไป
โอ้ชายาลูกมันเริ่มเลย นี่
นี่ค่ะทุกคน
อุ้ยลูกใหญ่มากเลยอันนี้เก็บได้แล้วนะเนี่ย
อันนี้หนูเห็นไปแล้วเล็ก
เออเนี่ยหูดูหนูอุ้ยตรงนี้ลูกใหญ่อะเป็นพวงเลยอ่ะ สุดได้เท่านั้น
นี่เหมือนจะมีนะ
ต้องแหวกแหวก มีแต่ว่าลูกเล็กๆ ที่นี่เขาให้ชมอย่างเดียวเขาไม่ให้เก็บนะ เพราะว่า เขาจะเก็บไปส่ง เองเขาไม่ได้ให้เราเก็บโอ้ชายานี่ลูกห้อยเต็มเลย นี่ ลูกใหญ่ด้วยอ่ะ
โอ้โหตายแล้วทางเดินลาดชันมาก
ใช่เพราะว่ามันสโลมอันนี้เป็นผักนะผักกาดให้เพื่อนๆดูผักกาด
นี่ค่ะทุกคนผักกาดโอ๊ย เออกลัวตก
ไม่ตกหรอกตอนนี้นะคะก็ผลผลิตก็ทยอยออกมาแล้วนะคะก็จะมีบางส่วนที่เก็บได้แล้วก็เก็บไม่ได้แต่ว่าลูกสตรอเบอรี่ที่นี่นะจะลูกใหญ่มากเลย
ลองยิ้มดูดิ
นี่ ปึ๊บ
นี่ อันนี้ค่ะ อันนี้
หวานอร่อยอ่ะ
เห็นไหม
อร่อย
เจ้านี้เลยค่ะ
ไม่ต้องล้างเลยเนาะ
ไม่ต้องวาง
ไม่ต้องล้างเนาะ
ไม่ต้อง
<laughs> ไม่ต้องล้างเลยกินเข้าไป
ไม่ต้อง
สารเคมีเรียบร้อยนะคะ
ตรงนี้นะคะชาวบ้านก็จะเก็บผลสตรอเบอรี่ออกมาซึ่งมันก็จะคละไซส์ลูกเล็กลูกใหญ่เราก็จะมาคละ ใส่กล่องเนาะแยกไซส์แยกขนาด สดเด้งมากเลยจ้า พี่กินไม่ล้างได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ อันนี้ปลอดสารส่งโครงการหลวงทุกวันค่ะ
อ๋อปลอดสารด้วยเหรอโอ้
ค่ะ
ยดูลูกนี้อย่างกับของปลอมเนี่ยตายละ ดูดิ ลูกใหญ่มากโอ้ดู อันนี้เป็นของส่งโครงการ 100% เลยใช่ไหม
ค่ะปลอดสาร 100%
เพราะฉะนั้นก็จะปลอดสารนะนี่คือพี่ ฟาดเข้าไปหลายลูกโอ้โหชายาลูกใหญ่มาก อะไรไม่เคยเห็นขนาดนี้เลย เนี่ยค่ะน่ารักมากเลยอ่ะ ก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ ลูกใหญ่ๆ ร้านนี้เลย
เล็กอร่อยมาก
น้องกินอะไร อันนี้นะคะเราก็จ่ายตังค์เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวก็จะเก็บเอาไว้กินนะ อุ้ยชอบมุมมองตรงนี้มากเลยดูดิ
หมูปิ้งนี่อันนี้นี่
สวยคลาสสิกมากเลย
อันนี้นะ
อ๋อมีร้านกาแฟตรงนู้นด้วยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะจ๊ะ แฮมเตอร์ ร้านกาแฟสดค่ะ โอเคเก๋จ้ะ พร้อมวิวหลักล้านให้ชมด้วยนะ มุมร้านกาแฟ นี่ น่ารักเชียร์ได้ feel ญี่ปุ่นมากเลย มุมนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟเก๋ๆอยู่2ร้านจ้า วิวดีด้วยอ่ะ
ไปทางไหนคุณนิ่มบอก
แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆตรงนั้นด้วยนะคะ
มุมนี้สวยจริง
ตอนนี้เราอยู่ในอ่างขางแล้วค่ะ ที่สถานีเกษตรนะคะทุกคนนี่ ก็จะมี ดอกไม้ฉ่ำ อันนี้ก็แบบว่าเป็น ดอกลาเวนเดอร์เป็นเขาอย่างนี้เลย
อันนี้เป็นพันธุ์ลาเวนเดอร์เลยนะ อุ้ยสวยจังลาเวนเดอร์ กลิ่นแรงมากเลยอ่ะ
เนาะกลิ่นแรงค่ะ
ใช่
สีเริ่มลอกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็คืออันนี้คือสวน80ของ อ่างขางนะคะทุกคนนี่
80ป่ะ
เป็นไง ผีเสื้อ ดอกอันนี้สวยมากเลยทุกคนดูดิ สวยมาก สวยแบบจึ้งๆไปเลย ก็คือมีจุดถ่ายรูปเยอะมาก นะคะทุกคน ภูเขาภูใจ มีหมด สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่ฮิโนกิแลนด์ที่เชียงใหม่นะคะทุกคน นี่แหละก็จ้านะคะ แล้วเขาก็มีให้เช่าชุดกิโมโนด้วยแล้วก็เช่ามาแล้วนะคะ ทุกคน มาเชียร์มาเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนคะวันนี้เราก็อยู่ในปราสาทอันนี้แล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนปราสาทนะคะโอ้โหมีนั่น เนี่ย ก็มีจุดถ่ายรูปเพียบเลยค่ะทุกคน เป็นใส่ยูกะตะ กิโมโนถูกแล้วด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็ นี่ก็ แล้วก็จะมีข้างบนด้วยนะคะ แล้วลองขึ้น ทุกคน ก็จะมีพวกนี้เลย
เจ้าแม่กวนอิม
อันนี้จากนั้นก็มี ทุกคนแล้วก็มีอีก คนอิ่มพันมือค่ะทุกคน ที่นี่เขาบอกว่าได้เลยว่ามีหลายชั้นแถมใหญ่ด้วยนะคะทุกคน เราจะลองขึ้นไปข้างบนดูนะคะทุกคน ไปกันค่ะทุกคน ค่ะ องค์พระพิฆเนศนะคะ แล้วเราลองไปดูกันเลยค่ะ โอ้โหสวยมาก สวยมากสวย